ไวต้า สดชื่น มีโปรไบโอติก ไบโอนอกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเซียมและวิตามินซีสูง ขอบคุณน้ำยาบ้วนปากพร้อมด้วยสบู่เหลวอาบน้ำแปลงต้นมานิโลส พร้อมด้วย TPI Biosan และ TPI Green Alkaline Wash ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับเริ่มยกที่3นะครับเกมการชกนี่น่าจะเร้าใจมากกว่าเก่าแน่นะครับดูว่าน้ำพุนี่มียาฉีดเบื้องต้นมาแล้วนะครับ 30,000 บาทเดินขยับเข้าหาขู่รุ่นน้องเลยนะครับมีแข้งขวาหมัดขวาแล้วก็มีศอกนี่คอยดักบวกอยู่ตลอดพลอยอภิชาติไม่สนเบียดเข้าไปพอปล้ำในได้นี่โอ้โหก็แทงได้สวยๆนะครับมาดูวงในดูจังหวะการจับนะครับโอ้โหเล็กกว่าแต่จะขึ้นบนเลยครับ
พยายามจะชวนน้องทะเลาะในเหมือนกันนะครับน้ำพุ พลอยอภิชาตินี่ขยโยเข้ามาครับถีบซ้ายนำทางนำร่องมาก่อนนะครับเดินถีบมากะจะถีบหน้าเอาหมัดไปวงในตั้งแขนดูเน้นตีต้นขากันเป็นหลักนะครับเป็นการตัดกำลังพลอยอภิชาติตีลำตัวอ้าวล็อกได้ล็อกได้มาจับได้แต่ว่ามันใกล้เชือกกรรมการเลยแยกก่อนครับ
นี่ครับอยู่ในช่วงกลางยก3พลอยอภิชาติรุ่นน้องครับไม่สนครับอาศัยความสดร่างกายครับ แต่ว่าน้ำพุ มาประเภทเล็กแต่จี๊ดจ๊าดมาแทงหน้าขากรรมการบอกมาแยกก่อนดีกว่าเผื่อจังหวะมันพลาดกันได้อ้าวขยับเดินต่อ
ก็เรียกว่าไม่ตกใจเหมือนกันนะครับรุ่นน้องนี่รุ่นพี่จะขู่ยังไงก็ยังคงเดินเข้าหาเหมือนเดิมแต่ว่าจังหวะการจับดูของน้ำพุนะครับเล็กกว่าก็จริงแต่ขึ้นบนขึ้นคอเลยนะครับโอ้แล้วไล่แขนกดแขนเรียกว่ายังสู้ได้ดีนะครับถึงแม้ว่าจะเล็กกว่าก็ตามดูว่าพลอยอภิชาติไม่สนเบียดติดตลอดอาศัยรูปร่างนี่แหละครับชวนทะเลาะไปเรื่อยน้ำพุยุบย่นนิดเดียวก็เป็นเรื่องได้เหมือนกันครับ
ตีโต้กันไปตีโต้กันมาครับวัดกันที่ความแข็งแกร่งของร่างกายแล้วนะครับ น้ำพุตัวเล็กแต่ว่าดังมาก่อนรุ่นน้องตัวใหญ่ครับดังมาทีหลังครับพลอยอภิชาติขยับซ้ายครับ ขโมยดักเตะดักต่อยนี่ต้องบอกว่าทำได้ดีเลยนะครับน้ำพุพลอยอภิชาติถีบนำทางมาครับ ขยับหาช่องเอายกซ้ายครับคืนด้วยซ้ายไม่มีของฟรีครับ
โอ้โหนี่ครับคู่นี้ประเภทอาวุธสวยอุ้ย อาวุธสวยฝีมือจัดด้วยกันเดี๋ยวดูครับใครจะหลงเหลี่ยมใครวงใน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  <laughs> หักกันไม่ลง เหน็บไปหนึ่งทีพลอยอภิชาติน้ำพุโต้คืนกรรมการแยกก่อน
โอ้โหน้ำพุนี่วงในนี่จังหวะเหลี่ยมเข่านะครับก็มีกดแขนไล่แขนแล้วก็หมุนตีไปเรื่อยไม่ยอมเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าจะเล็กกว่าดูพลอยอภิชาติเริ่มควบแล้วนะครับตอนนี้รูปร่างใหญ่กว่าเบียดเข้าไปปล้ำไปโอ้น้ำพุก็มีกระตุกเหลี่ยมแล้วก็ตีเข่าสู้ด้วยวงในยังถือว่ายังคู่ขี้สูสีไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันมากนะครับยังคงเดินต่อเนื่องตลอดพลอยอภิชาติโอ้โหเอาละครับ3ยกผ่านไป
แอนตาซินนะครับเข็มละ500 บาทด้วยกันก็ต้องขอบคุณนะครับแอนตาซินพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระภุชงค์ครับผู้ให้การสนับสนุนแม่ไม้ muaythai ด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกนี้น่าจะเห็นหน้าเห็นหลังกันแล้วนะครับมวยคู่นี้เปิดเกมเร็วขึ้นกว่าเก่าพลอยอภิชาติเบียดเข้าไปจับ ความใหญ่เริ่มจะเห็นแล้วนะครับโอ้โหเริ่มจะเด้งตีได้เนื้อเน้นๆดูว่าน้ำพุก็พยายามจะไล่แขนกดแขนแล้วก็มีเหลี่ยมกระตุกตีเข่าสู้ด้วยครับดูว่าใครจะยุบจะย่นแล้วครับมาทรงนี้ใครยุบนิดเดียวนี่ถึงแพ้เลยครับเพราะว่าอาวุธที่ออกนั้นใกล้เคียงกันมากครับ
วัดกันในช่วงท้ายๆยกนี้ยก4แล้วนะครับดวลในกันอ้าวเข่าจากโคราชน้ำเงินเข่าจากศรีสะเกษมุมแดงครับชอบแบบไหนครับชอบแบบไหนเชียร์ได้เลยครับ
โอ้โหนี่ครับเริ่มเห็นตอนแรกมองว่าเป็นเหงื่อเอ๊ะทำไมเหงื่อมันแดงๆครับเริ่มมีแผลแตกแล้วครับโอ้โหเดี๋ยวต้องดูครับมาแผลตรงไหนของใครโอ้โหนี่ครับมาคนละแข้งโอ้โหนี่ครับมาถือว่าเป็นเบอร์ต้น104 ปอนด์เลยครับพี่อาลี
โอ้โหดูการออกอาวุธการแลกกันนะครับยืนกันใกล้ๆนะครับอาวุธที่ออกนี่คุณภาพล้วนๆเจ็บทุกลูกนะครับโอ้โหออกอาวุธศาสตร์เข้าใส่กันพลอยอภิชาติขยับเข้าไป น้ำพุอาศัยจังหวะสองความเก่านะครับโอ้ยไล่แขนหลักเหลี่ยมแล้วก็เด้งตีสู้ด้วยนะครับวงในก็ไม่ยอมเหมือนกันเกมการชกยังถือว่ายังคู่ขี้สูสีกันเหลือเกินนะครับมาถึงตอนนี้
ต้องเหยียบเต็มคันเร่งเหมือนกันครับในช่วงอ้าวอีกครึ่งยกยก4คู่นี้ผลัดกันรุกผลัดกันรับทำได้ดีเลยครับขยับมาน้ำพุพลอยอภิชาติขยับอ้าววงในแทงไปตีคืนอ้าวตีมาดูจังหวะจับว่าไม่มีใครอยากจะเสียหลักล้มเลยครับกลางขากว้างๆครับ
โอ้โหนี่ครับ ดูครับ ประเภทนอกได้ในมีครับจอมฝีมือโอ้ยศอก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 แต่ว่า <laughs> โดนปุ๊บยิงเดินครับพลอยอภิชาตินี่ครับน้ำพุโอ้จี๊ดจ๊าดจริงๆโอ้โหตอนนี้เป็นไงครับมายก4ยก4เหลืออีก50วิ
อาศัยความใหญ่นะครับเบียดชนไปเรื่อยมีหมัดมีศอกปล้ำในตีเข่าไปเริ่มจะเดินแล้วนะครับน้ำพุเอาตีนะครับซ้ายโดนจับได้โอ้จะเทไม่ล้มนะครับน้ำพุก็ตั้งกำแพงหน้าเอาไว้เลยนะครับโอ้สถานการณ์ในเวทีตอนนี้วุ่นวายไปหมดแล้วนะครับมวยคู่นี้
มองไม่ออกบอกไม่ถูกอีกคู่หนึ่งครับอ้าวซ้ายไม่โดนครับพลอยอภิชาติขยับมาครับอ้าวโดนซ้ายไปก่อนคืนขวาครับโอ้โหนี่แหละครับคือความมันครับมวยมันวันศุกร์คู่เปิดหัวเป็นแบบนี้ทุกสัปดาห์ครับ
เรียนย้ำแจ้งท่านผู้ชมครับ ไม่ควรพลาดครับพลาดแล้วจะเสียดายนี่นะครับดีกรีความมันนี่อยู่ในช่วงปลายยก4โอ้โหคาดเดาสถานการณ์นี่ต้นเกมยก5สถานการณ์ก็ค่อนข้างจะชิงดำอีกแล้วครับคู่นี้สุดมันเลยครับพักก่อนแป๊บเอปอไก่ชนบ้านทาลี่กุมภาวาปีอุดรธานีดูแลและบริหารงานโดยคุณจิ้มเจเจครับเอาตามกันต่อยกสุดท้าย
เอาละครับยกสุดท้ายสถานการณ์นี่ชิงดำเลยนะครับมวยคู่นี้ ฝ่ายน้ำเงินนี่ทีมงานบอกให้เดินเบียดเดินชนห้ามถอยเด็ดขาดนะครับอาศัยความใหญ่เบียดเข้าไปดูว่าน้ำพุโอ้โหอาศัยความเก๋า นี่นะครับออกแข้งตั้งรับนะครับอ้าวโหเกมการชก ยังไม่รู้นะครับยังมีเวลาเหลืออีกเยอะให้กับทั้งคู่นะครับสถานการณ์ถือว่าใกล้เคียงกัน
โอ้คู่นี้นี่เร้าใจทุกยกเลยนะครับ เบียดพลิกไปพลิกมาอ้าวน้ำพุมีศอกนี่แหละครับมาถือว่าเป็นไม้เด็ดเลยนะครับวันนี้น้ำพุพลอยอภิชาติครับขยับ โดนไปก่อนครับคืนไป บีบหัวใจแฟนมวยซ้ายคืนขวาครับ แลกแข้งกัน คู่นี้ยืนกันใกล้ๆครับหลุดหลวมนิดเดียวไม่ได้เหมือนกันครับ
โอ้โหนี่ครับถือว่าเป็นมวยจังหวะฝีมือที่ชกกันสุดมันเลยครับเปิดหัวคู่แรกมาชิงจังหวะนี่ครับ มาผัดกันเปิดเกมอ้าวตอนนี้มาทำเป็นน้ำเงินน้ำเงินบ้างครับพลอยอภิชาติหาจังหวะซ้ายไป
เอาละครับเรียกว่าเดินขยับเข้าไปชิงจังหวะออกแข้งได้สวยๆนะครับ ดูว่าน้ำพุจะไปตั้งรับเยอะก็ไม่ได้นะครับต้องขยันโต้นะครับเวลายังเหลือสายเริ่มทำงานโอ้โหมาแล้วครับเริ่มจะแรงขึ้นมาในช่วงปลายยกทำได้ดีนะครับน้ำพุอย่ามั่นอกมั่นใจมากนะครับต้องขยันโต้ครับตรงนี้ครับ
เวลายังเหลืออีก1 นาทีครึ่งนะครับ โอ้เวลายังเหลืออีกเยอะเลยครับ แต่ดูทั้งคู่ครับโอ้โหนักมวยทั้งคู่ว่าเหมือนจะพอใจผลงานที่ผ่านมาแล้วครับ
โอ้โห
ใกล้เคียงกันแล้วครับโอ้โหสถานการณ์นี่บีบหัวใจจริงๆคู่นี้ ยกสุดท้ายนี่ออกมาเร่งออกมาสาดแข้งแทงเข่าได้สวยๆครับ มาดูว่าน้ำพุก็มีโต้เหมือนกันเกมการชกก็ยังถือว่าคู่ขี้สูสีบีบหัวใจกรรมการแล้วครับ
แบบนี้ต้องลุ้นจากกรรมการด้านล่าง3ท่านแล้วนะครับ มีกรรมการเกิกไกลเกลาเกี้ยงครับวรวัฒน์แขกสินธรแล้วก็อรัญนุชกลางครับ เวลายังเหลืออีก50วิสุดท้ายครับพี่บอล
โอ้โหนี่ครับมาเดี๋ยวต้องดูครับ มั่นใจพอใจในผลงานตัวเองด้วยกันทั้งสองฝ่ายนี่มีสลับขาหลอกโอ้โหแต่ว่าตอนนี้ยืนกันค่อนข้างห่างครับ โอ้โหเดี๋ยวต้องดูครับมากรรมการด้านล่าง3ท่านว่าจะชอบแบบไหนแต่ว่าโอ้โหดูจากสายตานี่โอ้โหผลงานถือว่ายอดเยี่ยมด้วยกันทั้งคู่แหละครับวันนี้
เอาละครับเวลาโค้งสุดท้ายของยกสุดท้ายแล้วนะครับอีก10กว่านาที10กว่าวินาทีนะครับต่างฝ่ายต่างขยับหลอกล่อกันรอเสียงระฆังหมดยกสุดท้ายดังขึ้น เอาละครับครบ5ยกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ
เชื่อว่าไม่จบแค่ภาคเดียวแน่นอนครับน้ำพุกับพลอยอภิชาติครับ ลุ้นกันครับ กรรมการด้านล่าง3ท่านจะชอบแบบไหนครับพี่อลี
ดูนะครับกรรมการธงชัยทองเสวกเก็บใบคะแนนที่2นะครับ ใบคะแนนสุดท้าย แล้วก็หันไปชูมือให้ น้ำพุไกรสิริภพบ็อกซิ่งยิมนะครับเป็นฝ่ายเฉือนเอาชนะคะแนนไปอย่างสนุกสุดมันเลยครับมวยคู่นี้